สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราได้สูตร การทำช็อกโกแลตมาใหม่ครับ อากาศร้อนครับเลยนั่งนอกบ้านครับพัดลมสองตัวคุณผู้ชม <laughs> นี่ครับ ด้านนู้นอีกตัวครับโอ้โหร้อนมากครับ เดือนพฤษภานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือที่เรา ได้มาใหม่ครับ อีกตัววัดอุณหภูมินะครับ นี่ก็จะเป็นตัววัดอุณหภูมิคนไข้นี่แหละครับสั่งซื้อ Lazada ครับ แล้วก็นี่อีกตัวนะครับ เราได้ เขาเรียกเครื่องไม้เครื่องมือมาเพื่อวัดอุณหภูมิตอนที่เราต้มนะครับ เสร็จแล้ววันนี้เราจะ มีโกโก้ป่นครับคุณผู้ชม นี่โกโก้ป่น ส่วนโกโก้ที่ อยู่ในนี้ก็คือ โกโก้ตากแห้งนะครับ อันนี้ก็พอนี่สามขีดคุณผู้ชมนี่เขียนไว้แล้วครับสามขีดนี่เรายังไม่ได้คั่วครับ อันนี้ป่นเรียบร้อยครับผู้ชมห้าสิบกรัมครับ ห้าสิบกรัมก็จะใส่ในแผงนี่ก็ เขาเรียกแม่พิมพ์ก็น่าจะพอดีครับ หนึ่งแผงอาจจะล้นหน่อยครับ เจ้าแผงนี้มันจะใส่ได้ห้าสิบ ห้าสิบกรัมนะครับพอดีมันมีส่วนผสมอย่างอื่นด้วยมันก็มากขึ้นนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ห้าสิบกรัมคุณผู้ชม เขาเรียกว่าโก โกโก้ไม่โกโก้สดที่เราคั่วและป่น ก็มีน้ำตาลทรายป่นนะครับห้าสิบกรัมนะครับ ให้ให้เท่ากันทดลองดูครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะ เยอะเหมือนกันห้าสิบกรัมเยอะ <laughs> มันป่น มันไม่เห็นเนาะมันขาวเนาะ หรือห้าสิบกรัมเออนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว แล้วก็ นม นมผงครับ เอ๊ะนมผงผมใส่เท่าไหร่นั่นน่ะ นมผงผมใส่สิบห้ากรัมครับ ใส่ไม่เยอะครับเพราะเราใส่เวลาเราใส่เยอะเนี่ยมัน เวลาเรา มาตำนี่มันตำยากครับ เสร็จแล้วสูตรใหม่ไอ้ตัวนี้ครับเขาเรียกไข่ขาวครับ ไข่ขาวหนึ่งฟองนี่ก็ผมได้สูตรมาจาก ในอินเทอร์เน็ตครับ เพราะว่าสมัยก่อนนี่ โกโก้เราออกมาปุ๊บนี่ออกจากตู้เย็นนี่มันจะละลายละลายเร็วนะครับ ก็เลยได้สูตรจากทหารอเมริกานะครับที่ในอินเทอร์เน็ตครับบอกว่าเอาไข่ขาวใส่เข้าไป แล้วก็โกโก้เขาจะละลายช้านะครับ มาลองดูว่าจริงเปล่า <laughs> นี่เอาเอาเอาไข่นี่ออก เออนี่ฮะแล้วเรามาไข่ขาวหนึ่งลูกเนาะ เอามา เรามาชั่งดูครับว่าน้ำหนักเขาเท่าไหร่นะ ไข่ขาวยี่สิบห้ากรัมครับ หนึ่งฟองนะครับ ยี่สิบห้ากรัมก็ฟองเบอร์เล็กเขาเรียกว่าฟองอะไร เบอร์สี่นะไข่เบอร์สี่นะครับเราต้มเรียบร้อยนะครับ ชุดก่อนผมเอาไข่ขาวที่มันเหลวๆใส่ไม่ดีครับใช้ไม่ได้ครับตอนนี้จะเอาไข่ขาวนี้แล้วก็มา เอามาซอยให้เล็กๆแล้วก็หั่นให้เล็กๆแล้วก็มามาโขลกนะครับ มาโขลกในครกนะครับ นี่เราจะโขลกนะครับ พอเรา มันมีเครื่องปั่นเราจะโขลกแบบนี้คุณผู้ชมนี่ครับทำแบบนี้ครับ เราทดลองโขลกแล้วครับสิบห้านาทีเนี่ยเขาจะเหลวพอดีนะครับ เอาเราจะทดลองโขลกแล้วครับ เราโขลกแบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม สิบห้านาทีนะครับเราเริ่มแล้วตอนนี้ ห้าโมงกับสิบนาทีนะครับ เราเริ่มห้าโมงสิบนาทีนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าสิบห้านาทีหน้าตาเขาเป็นอย่างไรนะครับ คุณผู้ชมครับ เรามาดูแล้วครับนี่เราผักนี่เราโขลกไปประมาณสัก สิบห้านาทีแล้วครับดูเขาจะเป็นน้ำเลยครับเนี่ยคุณผู้ชม ดูหน้าตาครับ เขาจะเป็นน้ำเลยไหมครับน้ำแฉะๆแบบนี้ครับคุณผู้ชม เห็นน้ำไหมครับคุณผู้ชม น้ำจะแฉะอย่างนี้เลยครับนี่ครับ เขาจะแฉะครั้งแรกเขาก็จะเป็นผงครับ เวลาเราตำไปสิบห้านาทีเนี่ยเขาก็เริ่มจะจะแฉะนะครับเพราะเขามีน้ำมันในตัวครับ ผมว่าน้ำมันเขาจะอยู่ประมาณสัก ดูๆแล้วเหมือนจะ มีน้ำมันอยู่ประมาณสักสี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ ดูเขาแฉะนะครับถ้าน้ำมันน้อยมันคงไม่แฉะหรอกครับ นี่ผมว่ามากแล้ว ผมว่าน่าจะสี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอา ส่วนผสม ถ้าผมจะเอาอันนี้ใส่ลงไปมันคงจะมันเป็นผงนะครับผมว่าคงจะตำยากนะครับ แล้วก็ นมนะครับ อันนี้น้ำตาลนี่ห้าสิบกรัมนะครับเนอะอันนี้นมผงนี่ผมใส่เท่าไหร่นะ สิบห้ากรัมนะครับ ไอ้เจ้าตัว ไข่ขาวที่เราต้มนะครับ ไข่ขาวเราใส่เท่าไหร่ยี่สิบห้ากรัมครับเราจะเอาโขลกไข่ขาวก่อนนะครับ เราจะโขลกไข่ขาวก่อนครับว่าดูว่าโขลกไข่ขาวแล้วหน้าตาเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้ รู้สึกก็ รู้สึกข้นๆเหมือนกันครับเหนียวๆเหมือนกันครับผู้ชม เอาเราค่อยๆโขกไปครับ เราใจเย็นๆครับค่อยๆโขกไปครับเดี๋ยวเราไปดูครับเราโขกเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ คุณผู้ชมมาดูที่เราไข่ขาวใส่เข้าไปนะครับ เมื่อสักครู่ในไม่มีไข่ขาวนี่เขาน้ำเขาจะออกเยอะนะครับ แต่เราเราใส่ไข่ขาวเข้าไปปุ๊บนี้ น้ำโกโก้น้ำมันโกโก้ก็จะหายไปนะครับแสดงว่า ไข่ขาวนี่เขาซับน้ำได้ดีนะครับ สงสัยว่าไข่ขาวเนี่ยน่าจะทำปฏิกิริยากับ เม็ดโกโก้ครับน่า คงจะ ที่คนทหารอเมริกันบอกว่าใส่เข้าไปแล้วทำให้เม็ดโกโก้เขาละลายช้าน่า น่าจะเป็นความจริงเริ่มเป็นความจริงนะครับ ดูเมล็ดโกโก้นี่ จะเป็นเริ่มจะเป็นผงครับ เราตำไปอีกสักครู่เนี่ยเราจะใส่ส่วนผสมที่ เป็นน้ำตาลนี่นะครับ เราจะเราจะใส่แล้วครับผสมน้ำตาลแล้วครับ ละเอียดแล้วนะครับผู้ชม เราจะ ใส่นมไปก่อนก็ได้นะครับเอาใส่นมก่อน โอ้โหใส่เข้าไปนี้มันเป็นผงแน่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มครับดูว่าเขาจะละลายหรือเปล่านะครับ ใส่เข้าไปแล้วนี่นะครับ เดี๋ยวเราตำเข้ากันก่อนครับเราก็ค่อยใส่เจ้าน้ำตาลนะครับ ตอนนี้น้ำตาลที่เรา เออนมที่เราโขลกเข้าไปเข้ากันดีครับต่อไปก็ใส่น้ำตาลครับห้าสิบกรัมใส่ไปทั้งหมดเลยนะครับ โอ้โหคุณผู้ชม <laughs> ยากแล้วครับงานนี้นะว้าตาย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  ใส่แบบนี้ตำยากครับ โอ้โหต้องใส่ทีละน้อยๆเนาะ ตำยากครับเพราะเพราะว่าเขาซับน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตำครับตอนนี้เราใช้เวลาหน่อยครับ ผู้ชมเราใส่น้ำตาลไปห้าสิบกรัมตอนนี้เราโขลกแล้วเริ่มผมว่าน้ำตาลคงจะ โดน โดนเม็ดโกโก้แล้วเริ่มน้ำตาลนั้นเริ่มละลายนะครับมานี่เริ่มเป็นน้ำแล้วครับผู้ชม นี่เริ่มเป็นน้ำแล้วครับ เหนียวแล้วครับเหนียวด้วยเหนียวแล้วครับ เริ่มเป็นน้ำแล้วครับ นี่ครับน้ำอย่างนี้ครับผู้ชม ผมผมว่าน้ำตาลเริ่มละลายแน่นอนเลยครับ เหนียวครับ เหนียวละ โอ้โห นี่ครับเหนียวเหนียวแบบนี้เลยผู้ชม อาย ตำไม่ได้แล้วครับผู้ชม เหนียวแล้วครับ นี่แล้วครับที่เราใส่น้ำตาลทีหลังนะครับ ถ้าเราใส่น้ำตาลไปก่อนเนี่ยมันตำไม่ได้แน่ครับนี่ดูครับ นี่นี่แบบนี้แล้วครับผู้ชม เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนยครับ เนยผมจะใส่ไปประมาณสัก เดี๋ยวดูก่อนครับใส่ไปสักห้ากรัมจะดีไหมครับ นี่ครับเนยเนยแบบนี้ครับจะเป็นเนยโกโก้แท้นะครับไม่ใช่เนยอย่างอื่นนะครับ เนยที่ผลิตออกจากเมล็ดโกโก้นะครับ ไขไขมันเป็นโกโก้ เพราะเนยอย่างอื่นผมไม่ไม่ใส่แล้วครับสูตรหลังๆนะครับผมจะทดลองเอา เอาเนยโกโก้แท้ๆแล้วครับเพราะเราจะผมจะใส่ไม่เยอะนะครับเวลาเราใส่เยอะนี่มันกลายเป็นว่า เขาละลายไวครับเวลาเราออกจากตู้เย็นนี่ความร้อนนิดหน่อยเขาละลายละลายแล้วครับ แล้วเราก็จะ ใส่เขาแค่ เท่านี้แล้วครับ เท่านี้ก็ประมาณห้ากรัมนะครับใหญ่ไหมครับท่านผู้ชมดูครับ อันนี้ผมซื้อมา ร้อยกรัมนะครับร้อยกรัมก็แพงอยู่ครับ ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทซื้อจาก Lazada นะครับ นี่อันนี้เท่านี้ก็ห้าห้ากรัมครับ มันเบาครับห้ากรัมนี่เยอะนะครับ นี่ดูใหญ่กว่าไม่มืออีกครับ <laughs> ดูห้ากรัมนี่นี่ครับ ขีดเดียวครับคุณผู้ชม <laughs> เราก็จะมาหั่นครับ มันแข็งมากครับตอนนี้ครับ เราก็มาหั่นครับ ก็อยู่ในตู้เย็นนี่แข็งครับ
ทำดีๆนะมันตกบาดมือเด้อ
ถามมาใส่ไปเพื่ออะไร ผมก็ตอบไม่ได้ <laughs> เพราะเห็นอาจารย์ใน YouTube ท่านอาจารย์เขาใส่ไปเราก็ใส่แต่เราใส่ให้น้อยๆครับผมทดลองใส่เยอะแล้วปุ๊บออกจากตู้เย็นเขาละลายละลายเร็วมากครับ วันนี้เราใส่แค่นี้ครับผู้ชมนี่ครับ เยอะเหมือนกันนะครับห้ากรัมเนี่ยเยอะนะครับเวลาเราเราหั่นแล้วนะครับมันเยอะนะครับ อ้าวตอนนี้เราจะโขกแล้วครับ โอ้โหเหนียวเหนียวมาก เหนียวมากคุณผู้ชม ดูมันความเหนียวครับ เอา เรา ทำไม่ได้แล้วครับมีทางเดียวก็คือบดอย่างเดียวครับคุณผู้ชม บดให้เจ้าเนยเขาละลายนะครับ แต่ยังไงเนยเขาก็ละลายอยู่แล้วคุณผู้ชมเพราะว่า ถ้าเขาเจอความร้อนที่อยู่ในเมล็ดโกโก้เขาก็ละลายตัวแล้วครับ อ่านี่ก็ไม่นี่ละลายหมดแล้วครับ เสร็จแล้วก็ก็ก็แบบนี้ครับตำไม่ได้นะบดอย่างเดียวครับ บดอย่างเดียวเสร็จแล้วก็ เราก็เตรียมแล้วครับจะไปจะเตรียมงานครับ เราก็จะเอามาต้มคุณผู้ชมนี่ต้มแบบนี้ครับ ต้มแบบนี้คุณผู้ชมนี่ครับ เดี๋ยวเราจุดไฟก่อนครับ เดี๋ยวเราเราเตรียมพร้อมก่อนครับ คุณผู้ชมตอนนี้เรามาใส่แม่พิมพ์แล้วครับ คือเขาไม่ละลายเท่าไหร่ครับคือก็มีความเหนียวบ้างครับมีเหนียวเหนียวบ้างแต่ไม่ถึงกับเหลวนะครับแล้วก็ มาใส่แล้วก็เราก็ใช้ ช้อนนะครับ กดกดกดเอาครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับเพราะว่า เขาไม่ได้เหลวไม่ได้เหลวแบบว่าเทง่ายนะครับก็เทยากอยู่นะคุณผู้ชมแต่เราก็เอามาใส่แล้วก็บดบดอย่างนี้เอาครับ มา ไม่เหมือนอาจารย์ที่เขาทำ YouTube แล้วก็เขาจะเหลวนะครับเทง่ายแต่ของเราเทยาก ก็แต่พอเทได้อยู่ครับก็แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็เอานี่กดกดเข้าไป เดี๋ยวรอสักครู่เราจะไปใส่ตู้เย็นแล้วครับรอสักพักนะฮะ เอาสัก สิบนาทีหรือยี่สิบนาทีก็ได้ครับ เรายังยังยังไม่รีบใส่นะครับ เราจะไปเคลียร์ในตู้เย็นก่อนครับว่าให้ตู้เย็นมันแบบโล่งๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตู้เย็นว่าตู้เย็นโล่งหรือเปล่าครับ ตอนนี้เราก็มาเคลียร์ในตู้เย็นแล้วครับ ส่วนผสม โกโก้ที่เราป่นแล้วห้าสิบกรัมน้ำตาลห้าสิบกรัมแล้วก็นมผงสิบห้ากรัมเรามาใส่ในแม่พิมพ์ก็พอดีนะคุณผู้ชม นี่ครับ ไม่ล้น ไม่ล้นไม่เหลือพอดีเลยครับส่วนผสม แล้วก็เนยส่วนส่วนใหญ่ก็เนยนิดเดียวครับเนยเนยห้าห้ากรัมนี่ถือว่าไม่เยอะครับไม่มีผลอะไร เราไม่ใส่เนยเยอะเพราะว่าเราเกรงว่าเขาจะละลายไวครับ เราก็จะใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับผู้ชม อ้าวเข้าไปเลย อันนี้ทำชุดก่อนคุณผู้ชมนี่ครับ อันนี้ทำชุดก่อนคืออันนี้ก็ห้าสิบกรัมเหมือนกันแต่เรา บดเรียบร้อยเราไม่ไม่ได้ผสมอะไรนะครับ เราไม่ได้ไม่มี เราจะเอาเพียวๆแล้วครับเราไม่ผสมอะไรเราก็ใส่เข้าไป เราใส่ไป ใช้เวลาไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครับ นี่เพียวๆไม่ได้ผสมอะไรนะครับ ก็โกโก้ห้าสิบกรัมคุณผู้ชมมาดูหน้าตาครับ นี่เริ่มใช้ได้แล้วห้าสิบกรัมก็ <laughs> ได้ครึ่งแผ่น <laughs> ถ้า จะจะให้ดีมันต้องร้อยกรัมแต่ร้อยกรัมมันจะเต็มแผ่นนะครับถ้าเป็นโกโก้เพียวๆไม่ได้ผสมอะไรนะครับ อันนี้เราก็แกะดูครับหนึ่งชั่วโมงดูครับท่านผู้ชมดูหน้าตาว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับมันสวยมันแวบแล้วครับคุณผู้ชมเราเราเอาผ่านการต้มกันแต่ยังมีอันนั้นอยู่ครับเขาเรียกว่า ฟองอากาศเนี่ยเป็นรูเป็นรูแบบนี้แบบนี้ครับ อันนี้เพียวๆ เราจะนำไปใช้แล้วก็ผสมผสมก็ได้นะครับ อันนี้ก็ ผมทดลองแล้วเขาจะละลายช้าเพราะว่าเราไม่ได้ผสมเนยครับ เขามีเนยในตัวนะครับอันนี้ก็ถือว่าเราทดลองนะครับ เราก็ประสบผลสำเร็จในขั้นตอนหนึ่งคุณผู้ชม อันนี้ก็ใส่เข้าไปครับ ถามว่าอากาศร้อนมากครับถามว่าละลายไหม เราออกมานี่ก็ละลายหรือเปล่า เออเริ่มละลายเหมือนกันติดมือผมเนี่ย เออ เออนี่ขนาดไม่ได้ใส่ผสมอะไรนะครับยังยังเจออากาศร้อนเดือนนี้นะครับเดือนพฤษภาเลยนะครับ เดือนพฤษภานี่ยังละลายเลยครับ ถ้าผสมเนยเข้าไปนี่ละลายไวอีกเยอะครับนี่ขนาดไม่ได้ผสมนะครับชมเอาใส่เข้าไป แล้วเดี๋ยวก็เราผมจะไปแพ็คนะครับแพ็คใส่ เขาเรียกกระดาษ
สบาย
กระดาษอะไรดีกระดาษเกี่ยวกับ
เด้อ สบายได้บ้างนะจ๊ะ
ดีบุกนะประมาณนะครับที่สีใสๆนะครับผมเรียกชื่อไม่ถูก อ่ะเราจะปิดแล้วครับ ปิดตู้เย็น คลิปนี้ก็คงจะลำลาท่านคุณผู้ชมไว้ตรงนี้แล้วครับการทดลองทำโกโก้ผมก็ทำมาประมาณ
ช่วยนี่
น่าจะสูตรที่สิบนะครับ ที่จำได้ ทำหลายหลายสูตรเหมือนกันครับเพื่อทดลองครับเพื่ออยากให้รู้ครับแล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ไปทดลองทำเล่นๆกันบ้างครับ
จะจริง
กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบเสียงครับ ฮัลโหลฮัลโหล test test วันนี้เราก็จะได้สูตรใหม่มาครับทางการทำช็อกโกแลต สูตรใหม่ครับคุณผู้ชม ฮัลโหล test เสียง test เสียง